เอฟ ไปสอนติ
ไปสอนกันสอนไม่ปลาเขากันละมันนี่
<laughs> สอนในป่าเขาพี่น้อง สอนกลับมาพี่สอนกลับมาพี่ สอนกลับมาขึ้นพี่เลย ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่าสิพากันได้บ่บ่าวเอฟกับยายปี
จะมากันไปตายก่อน
โอ้ย
ได้ปะเขา
<laughs>
พี่เขาเนาะ
ไปไป
พี่พี่มาขึ้นพี่เลย มาเลยมาเลย หากินน้ำน้ำขอนนี่ละวะ
ลากลาก เพื่อนอ่ะ ตา
เดี๋ยวมันกัน
เข็งหน่อย
ป้าได้หลายอยู่
นี่นะ
อือเอายับขึ้นมาพี่
มันคือมาตั้งคูบ
ไอ้
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวมาดีกัน
เรียกว่าเข็งหน่อย
อืม
นี่นะ
สอนเอาไปเข็งหน่อยพี่น้องเอามีแมงละงำเยอะ
แม่ง
อืมเก็บเอาไป เอามาถอนถอนกันโอ้ยมีหอยบักหอย นี่สอนได้แน่แล้วพี่น้อง
จะปลาเข็งหน่อยไร
ป้าหลายเถอะ
คือมีแต่ปลาเข็งล่ะ
ไปเข็งเอาก็เอาไปหมูกันเนาะ
มกปลาเข็งหน่อยนั้นจังบ่มีกลาง ตัวใหญ่มันกินยากเลยปลาเข็ง
บักหอยแกมีเอาบักหอยนะ เออพุ่นแมงดาแมงดาหน่อย
นี่เขาเศร้าเศร้าสอนแล้ว
ก็แล้วรอบเดียวก็แล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันสิยุ่ง เดี๋ยวหัวสิว่าอีแม่ก็ดึงพากันไปหาสอน เวลาก็พาซื้อ
<laughs>
เป็นห้อยคุณเหมือน
สอนต่อละจ้า แล้วกลับมา โยกขึ้นเบิ่งเกินมีหยังบ่ สอนกลับมา
บ่มีให้เนี่ย
บ่ ไปเบิ่งให้อื่น
ก็ปล่อยน้ำจากหนึ่งแล้วปล่อยออกให้หนึ่ง
ปาด กล้าคืองามเถอะ
โอ้ยบอกมันมาสูบน้ำใส่ปุ๋ยเมื่อวาน
กล้างามงาม มีปะ ว่าเขาจะปล่อยเอาป่าบ่
เดี๋ยวก็ว่า ที่ไปจอยมาปล่อยสันติ
น่าอยู่มาปล่อยเฮ็ดหยัง
มันมีหยัง
มันบ่ยังเหรอ นี่มันก็ นั่น
มีหยังบ่ มันสิมีหม่องบ่ล่ะ เริ่มอีกแล้ว <laughs> สิได้บ่น้อมื้อนี้เนาะ
นี่ข่อยสอนแล้ว
บ่มีติ
อีกน้อย
เอาโทษเด้อ ลงให้นี่ก็ได้เด้อ เบิ่งยายปีสอนสิได้บ่
น้ำเสียเดียวหมด
สิได้กินบ่มื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาจ้ะเดี๋ยวจังเบิ่งว่าสิได้บ่
น้ำหมอน้ำไหลเพราะว่าเดี๋ยวมีออกไปก่อน
กบหน่อยก็ได้เด้อจ้ะ ซ้ำว่ามาเบิ่งนาจ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอฟหายางอ้อมอยู่ทันได้มีอยู่ บ่มีอีกติ สอนหน่อยๆนึง
มันมีแต่หนามันต้องถึงมันมาลงเนี่ย
เออ
มาเป็นสารน้องหวักยัน
พากันไปใส่เด้อบาดนี่
บาท นี่วะ
ไอ้ย้ำสองตัว
โอ้ยนั่นได้แล้วได้แล้ว
ตอนนี้มันหลายที่แถวนี้
ได้แมงละงำ
บอกแล้ว
เอามุงล่างก็เลยเป็นอย่างมันมีแมงละงำอยู่ไหม ลากเอาเลย
โอ้ยมันไม่ได้ดอก
<laughs> ร้องเบิ่งอีกแล้ว
จะล้มแค่
สอนเบิ่งเกิน อุ้ยนี่แหละหัวเขียกับแม่ละงำบักหลายนึง โอ้ยได้อยู่พี่น้อง นี่หัวเขียดนั่นหัวเขียดกับแม่ละงำ ได้บ่ ทำไมมันไม่ค่อยมีเลย นี่หอดกบหน่อย ยายปีไปหาเอาผักบุ้งเหรอพี่น้อง เป็นบ่าวเอมาล่ะ
ปลาข้อใหญ่อยู่หันไหม
นี่ปากคอใหญ่บ่อยู่ในหัน
งั้น
สอนเบิ่งกันหาได้ นั่นเด้ ได้ยัง
หัวก็ปลาเค็งหน่อยแล้ว ปูหน่อย สองตัว
หากินแบบ
กินแบบบ้านๆ
<laughs> แบบบ้านๆเลยไปหมกได้บ้านนี่หมกแทน <laughs> ใบบักพริก ใส่ผักอีตู้เนาะผักกระแยง ได้ปะ
ที่ปลาเค็งหน่อยก็ต้องดาหน่อย
อืม ได้หมกอยู่ดิ
สงบ ตั้งแต่นั้นโดดลูกขามมันนะ ครับพี่น้องก็ได้ได้มกนึงนะครับไม่ได้หลายก็ได้มกกินสวยพอดีเนาะนะ
เออ
ทำนี้เลยครับเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ